โรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสาม บ้านห้วยโจด เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีครูจำนวน สิบ คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน สาม คน นักเรียนจำนวน สองร้อยหก คน โรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสาม บ้านห้วยโจด ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้กับเด็กนักเรียน สอดคล้องกับพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เกี่ยวกับการศึกษาตอนหนึ่งความว่า เจตนาของการศึกษานั้นกล่าวโดยสรุปก็คือการวางรากฐานที่ดีที่ถูกต้องในตัวบุคคล ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ และความรู้ทั้งปวง สำคัญที่สุดคือ รากฐานด้านรู้จักรับผิดชอบชั่วดี รู้จักคิด ตัดสินใจตามทางที่ถูก ที่เป็นธรรม ที่สร้างสรรค์ ผู้จัดการศึกษาต้องดำเนินงานให้ได้ประโยชน์ พร้อมดังนี้ จึงจะเรียกได้ว่า ปฏิบัติการถูกต้องครบถ้วน เป็นนักการศึกษาแท้ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสาม บ้านห้วยโจด ได้น้อมนำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นแนวทางในการจัดการศึกษา โดยตระหนักว่าการศึกษาเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการการจัดการศึกษาของมนุษย์ เป็นแนวทางในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพ ศักยภาพ และคุณธรรมอย่างแท้จริง ผู้บริหารคนปัจจุบันคือ นางนฤมล มุลา โรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสาม บ้านห้วยโจด มีการบริหารจัดการและพัฒนาสถานศึกษาทั้งด้านปัจจัย กระบวนการ ด้านผลผลิต รวมทั้งสิ้น แปด องค์ประกอบดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา มีการศึกษาวิเคราะห์มาตรฐานการศึกษาและตัวบ่งชี้เพื่อการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการอย่างครบถ้วน กำหนดผู้รับผิดชอบ และเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในทุกกระบวนการอย่างชัดเจน ในการกำหนดจุดเน้น จุดเด่น ที่สะท้อนอัตลักษณ์และมาตรฐานส่งเสริมของสถานศึกษา โดยได้รับการเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและหน่วยงานต้นสังกัด กำหนดค่าเป้าหมาย ความสำเร็จของทุกมาตรฐาน และตัวบ่งชี้อย่างเหมาะสม โดยได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดทำประกาศค่าเป้าหมาย แต่ละมาตรฐานและตัวบ่งชี้ เพื่อการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา โดยได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีการประชาสัมพันธ์ให้ผู้เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ได้รับทราบด้วยวิธีการหลากหลาย องค์ประกอบที่สอง การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา การศึกษา วิเคราะห์ปัญหา และความต้องการจำเป็นของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยใช้เทคนิค วิธีที่หลากหลาย ได้ข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้อง ครบถ้วน และทันสมัย ทั้งจากแหล่งข้อมูลเอกสาร และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายด้านต่างๆ โดยใช้ข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษาที่ถูกต้อง ครบถ้วน และทันสมัย ซึ่งมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่สะท้อนคุณภาพความสำเร็จอย่างชัดเจนและเป็นรูปธรรม โดยทุกฝ่ายมีส่วนร่วม องค์ประกอบที่สาม การจัดระบบบริหารและสารสนเทศ จัดระบบการบริหารของสถานศึกษาครอบคลุมสี่ด้าน คือ ด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านการบริหารทั่วไป ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีส่วนร่วมในการจัดระบบการบริหารของสถานศึกษา โดยกำหนดผู้รับผิดชอบที่มีความรู้ ความสามารถอย่างชัดเจน และเอื้อต่อการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา องค์ประกอบที่สี่ การดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ผู้รับผิดชอบและผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบตามโครงการ กิจกรรม บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการใช้งบประมาณและทรัพยากรอย่างประหยัดคุ้มค่า และผู้เกี่ยวข้องพึงพอใจการดำเนินงาน องค์ประกอบที่ ห้า การจัดให้มีการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ผู้รับผิดชอบในการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา และมีกระบวนการสร้างความเข้าใจในการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ระดับสถานศึกษา มอบหมายงานตามความรู้ ความสามารถ ร่วมกันวางแผน กำหนดภารกิจ และปฏิทินการติดตามตรวจสอบ และมีการประสานงานอย่างเป็นระบบ สถานศึกษามีการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ทั้งระดับบุคคล และระดับสถานศึกษา ที่แสดงผลการบรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการ โดยมีวิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย เปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีส่วนร่วม อย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง สถานศึกษามีการจัดทำรายงาน เสนอต่อผู้เกี่ยวข้อง ด้วยรูปแบบที่หลากหลาย และนำผลการติดตามตรวจสอบไปใช้ วางแผนดำเนินงาน ปรับปรุงพัฒนาการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนการสอน องค์ประกอบที่ หก การจัดให้มีการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา การแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายในอย่างน้อย สาม คน ซึ่งประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากหน่วยงานต้นสังกัดอย่างน้อยหนึ่งคน กำหนดบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการอย่างชัดเจน และดำเนินการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษาอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง โดยได้รับความร่วมมือจากผู้บริหารสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครู และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง องค์ประกอบที่ เจ็ด การจัดทำรายงานประจำปี ที่เป็นรายงานประเมินคุณภาพภายใน สรุปและจัดทำรายงานประจำปี ที่เป็นรายงานประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา ที่สะท้อนคุณภาพผู้เรียน และผลสำเร็จของการบริหารจัดการศึกษาอย่างชัดเจน ครอบคลุมตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ตามรูปแบบที่หน่วยงานต้นสังกัดกำหนด โดยผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงานทุกฝ่าย การตรวจสอบ ปรับปรุงคุณภาพภายในของรายงานให้มีความชัดเจน และสมบูรณ์ แล้วจึงเสนอรายงานต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ความเห็นชอบอย่างเป็นระบบตามช่วงเวลาที่กำหนด องค์ประกอบที่ แปด การจัดให้มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง การส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทุกคนในสถานศึกษามีความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักในความสำคัญของการประกันคุณภาพการศึกษาที่มุ่งการพัฒนาคุณภาพ การศึกษาอย่างต่อเนื่อง และพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ จนเป็นวัฒนธรรมในการทำงานปกติของสถานศึกษา การนำผลการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา และของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆ มาวิเคราะห์ สังเคราะห์ และเลือกสรรข้อมูลสารสนเทศ โดยให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วม เพื่อนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการบริหาร และการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ผลจากการดำเนินงาน นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับทักษะคุณภาพ การปฏิบัติจริง นักเรียนอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี นักเรียนมีทักษะในการคิดวิเคราะห์ รู้จักแก้ปัญหา และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ผลงานเด่นและภาคภูมิใจ จากการดำเนินงาน โดยทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในทุกด้าน ทำให้โรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสาม บ้านห้วยโจด มีสภาพบรรยากาศที่น่าเรียน น่าอยู่ สะอาด ร่มรื่น และมีผลงานดีเด่น สร้างความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษา รางวัลพระราชทาน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สอง โครงการจัดการเรียนการสอนสื่อมวลชนศึกษา ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากมูลนิธิไทยรัฐ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสาม บ้านห้วยโจด พร้อมที่จะสร้างเยาวชนคุณภาพในอนาคต สร้างฝันเยาวชนให้เป็นจริง และยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่รั้วเขียวขาวของเราแห่งนี้
มา มาเลยเข้ามา พาตัวเข้ามา